ปัจจุบันประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่ยุคของการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทั้งในด้านสังคม เศรษฐกิจ การเมือง รวมทั้งการเกิดวิกฤตการณ์โรคระบาด ทำให้เกิดผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนทุกกลุ่มวัย ซึ่งหากบุคคลไม่สามารถปรับตัวปรับใจได้อย่างสมดุลกับการเปลี่ยนแปลงนั้น จะนำมาสู่ปัญหาสุขภาพจิต เช่น การใช้สารเสพติด การก่อความรุนแรง ความเครียด ซึมเศร้า ฆ่าตัวตายเขตสุขภาพที่ 2 ประกอบด้วยจังหวัดตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ มีประชากรทั้งสิ้นประมาณ 3.5 ล้านคน เพศหญิง ร้อยละ 50.8 เพศชาย ร้อยละ 49.2 เพื่อให้ประชาชนได้รับการดูแลสุขภาพจิตอย่างครอบคลุมนั้น ศูนย์สุขภาพจิตที่ 2 ได้มีการดำเนินงานส่งเสริมสุขภาพจิตและป้องกันปัญหาสุขภาพจิตมาอย่างต่อเนื่อง โดยอาศัยพลังความร่วมมือของเครือข่ายชุมชน ทั้งในระดับบุคคล ครอบครัว ชุมชนในการสนับสนุนและผลักดันให้เกิดกิจกรรมในการส่งเสริมสุขภาพจิตและป้องกันปัญหาสุขภาพจิตได้อย่างครอบคลุมแก่ประชาชนทุกกลุ่มวัย ในปี 2566 ได้มีการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่ายในการขับเคลื่อนงานสุขภาพจิต ดังนี้ กลุ่มปฐมวัย 0-5 ปี มีการส่งเสริมพัฒนาการเด็กทั้งกลุ่มปกติและกลุ่มเสี่ยง ให้ความรู้แก่ผู้ปกครองในการเลี้ยงดูเด็กให้เติบโตมีพัฒนาการสมวัย โดยความร่วมมือของบุคลากรสาธารณสุข อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ครูศูนย์พัฒนาการเด็กเล็ก ครูโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนรวมทั้งดำเนินงานโครงการส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยในพื้นที่ทุรกันดารตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีเพื่อให้เด็กในพื้นที่มีพัฒนาการสมวัย เด็กกลุ่มเสี่ยงได้รับการดูแลช่วยเหลือจนกลับมามีพัฒนาการดีขึ้น กลุ่มวัยเรียนวัยรุ่น มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาด้วยโปรแกรม School Hand Hero จำนวน 1,373 โรงเรียนใน 5 จังหวัด คิดเป็นร้อยละ 79.04 โดยผ่านระบบการให้คำปรึกษา Hero Consultant กลุ่มวัยทำงาน วัยทำงานตอนต้น มีการพัฒนาความร่วมมือจัดทำ MOU ในการดำเนินงานสุขภาพจิตในระดับอุดมศึกษา ได้แก่ มหาวิทยาลัยนเรศวร มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ และมีการพัฒนาศักยภาพการให้ความปรึกษาเบื้องต้นสำหรับแกนนำนิสิตนักศึกษา จำนวน 320 คน อาจารย์ที่ปรึกษา จำนวน 200 คน และอบรมให้ความรู้การเสริมสร้างความเข้มแข็งทางใจแก่นักศึกษาวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดพิษณุโลก จำนวน 260 คน ไปทำงานในองค์กรและสถานประกอบการ มีเสริมสร้างความรอบรู้สุขภาพจิตและความเข้มแข็งทางใจแก่แกนนำชุมชนใน 5 จังหวัด 21 อำเภอ 160 ตำบล จำนวน 1,600 คน ส่งเสริมสุขภาพจิตด้วยโปรแกรมสร้างสุขวัยทำงานในองค์กรและสถานประกอบการ จำนวน 25 แห่งได้แก่ องค์การบริหารส่วนจังหวัด 5 แห่ง โรงพยาบาล จำนวน 10 แห่ง สำนักงานสาธารณสุข จำนวน 2 แห่ง ศูนย์วิชาการ จำนวน 2 แห่ง มหาวิทยาลัย จำนวน 4 แห่ง และสถานประกอบการ จำนวน 2 แห่ง กลุ่มผู้สูงอายุ มีการส่งเสริมสุขภาพจิตและป้องกันปัญหาสุขภาพจิตผู้สูงอายุในชมรม ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและอาชีพผู้สูงอายุ ตามแนวทางกิจกรรมสร้างสุข 5 มิติ การบูรณาการดำเนินงานคัดกรองสุขภาพจิตผู้สูงอายุร่วมกับภาคีเครือข่าย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งวังทอง ศูนย์บริการสังคมผู้สูงอายุศรีสุคต จังหวัดพิษณุโลก ชมรมผู้สูงอายุ และมีการบูรณาการงานผู้สูงอายุร่วมกับเขตสุขภาพที่ 2 ในการส่งเสริมสุขภาพจิตผู้สูงอายุในหลักสูตรผู้ดูแลผู้สูงอายุ ได้แก่ ศูนย์อนามัยที่ 2 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด องค์การบริหารส่วนจังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นอกจากนี้ยังมีการดำเนินงานสุขภาพจิตภายใต้กลไกระบบสุขภาพปฐมภูมิ ด้วยมาตรฐานการดำเนินงานส่งเสริมสุขภาพจิตและป้องกันปัญหาสุขภาพจิตในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลและโรงพยาบาลชุมชน ผ่านเว็บแอปพลิเคชันสำหรับประเมินมาตรฐานด้วยตนเอง ในปี 2566 มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลประเมินตนเองผ่านเกณฑ์ระดับ 1 จำนวน 150 แห่ง และได้รับประเมินผ่านการรับรองมาตรฐานจากศูนย์สุขภาพจิตที่ 2 จำนวน 10 แห่ง สำหรับปัญหาสุขภาพจิตที่สำคัญในปี 2561 ถึง 2565 คือ ปัญหาการฆ่าตัวตาย จากข้อมูลสถานการณ์การฆ่าตัวตายสำเร็จในเขตสุขภาพที่ 2 พบว่ามีอัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จเกินเกณฑ์ที่กำหนด โดยในปี 2565 จังหวัดที่มีการฆ่าตัวตายสำเร็จสูงสุด ได้แก่จังหวัดสุโขทัย อัตรา 12.42 ต่อประชากรแสนคน รองลงมาจังหวัดอุตรดิตถ์อัตรา 12.26 ต่อประชากรแสนคน จังหวัดตากอัตรา 10.74 ต่อประชากรแสนคน ผู้ฆ่าตัวตายส่วนใหญ่เป็นเพศชาย อยู่ในช่วงวัยทำงานและวัยสูงอายุ ประกอบอาชีพรับจ้างและเกษตรกรรม จากปัญหาดังกล่าว ศูนย์สุขภาพจิตที่ 2 ได้ดำเนินการพัฒนาระบบเฝ้าระวังป้องกันการฆ่าตัวตายในชุมชน โดยพัฒนาศักยภาพเครือข่ายทีมสามหมอในงานสุขภาพจิตทั้ง 5 จังหวัด ครอบคลุม 47 อำเภอ และพัฒนาชุมชนต้นแบบป้องกันการฆ่าตัวตาย จำนวน 11 อำเภอ ได้แก่ อำเภอศรีสัชนาลัย อำเภอบ้านด่านลานหอยและอำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย อำเภอชาติตระการและอำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก อำเภอทองแสนขันและอำเภอตรอน จังหวัดอุตรดิตถ์ อำเภอแม่ระมาดและอำเภอวังเจ้า จังหวัดตาก อำเภอหล่มสัก และอำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ และผลักดันการดำเนินงานสุขภาพจิตในระบบสุขภาพปฐมภูมิ จากการดำเนินงานดังกล่าวเครือข่ายชุมชนได้ตระหนักถึงความสำคัญในการป้องกันปัญหาการฆ่าตัวตาย จึงมีการดำเนินงานสุขภาพจิตแบบบูรณาการของทุกภาคีเครือข่ายในระดับชุมชน จนเกิดผลงานที่โดดเด่นและลดปัญหาการฆ่าตัวตายในชุมชนได้ได้แก่ อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยเป็นตัวแทนเขตสุขภาพที่ 2 นำเสนอผลการดำเนินงานในระดับประเทศประเภทการบูรณาการงานสุขภาพจิตในระบบสุขภาพปฐมภูมิ และอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ประเภทการป้องกันปัญหาการฆ่าตัวตายด้วยกลไก3หมอ การดำเนินงานส่งเสริมสุขภาพจิตและป้องกันปัญหาสุขภาพจิตจะสำเร็จได้ต้องอาศัยพลังความร่วมมือของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนในการร่วมมือ ร่วมแรงร่วมใจ เพื่อนำไปสู่สังคมแห่งความสุข